โปรเจกต์ chatbot สาวไทยร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า chatbot สาวไทยของเราอัปเดตยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากหน่วยงานรัฐที่เชื่อถือได้ และรับลงข่าวประกาศจากทางการ ช่วยคุณหมอเก็บข้อมูลคนไข้ผ่านทางไลน์ และจัดทำฐานข้อมูลวิเคราะห์อาการคนไข้ในรูปกราฟ เพื่อความดูง่ายค่ะ ตรวจสอบสถานที่ที่ผู้ติดเชื้อไปเพื่อประกาศการกักตัวได้ง่ายขึ้น โดยเทียบฐานข้อมูลจากทางรัฐ สามารถเล่นตอบคำถามรวมถึงสามารถคุยเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ สร้างสรรค์งานน่ารักแบบสาวไทย ตั้งแต่คาแรคเตอร์งานอาร์ตจนถึงคาแรคเตอร์บทพูด ในอนาคตเรายังคงตั้งเป้าหมายในการเป็นสื่อกลางกระจายข่าวและความช่วยเหลือ รวมถึงวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมมาเพื่อสร้าง เอ ไอ ต่อไปค่ะ